ดาวหลายดวงนะคะไปรวมกันอยู่ในภพลาภะของชาวมังกรในช่วง 15-30 พฤศจิกายนนะคะ นับว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเกื้อหนุนนะในเรื่องโชคลาภเรื่องของการมีโชคเฮงนะคะ ดังนั้นมีแนวโน้มลาภผลของชาวมังกรจะมาจากเรื่องไหนบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาของตนเองและเป็นลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์และเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวมังกรนะคะในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะดวงดาวค่อนข้างโดดเด่นนะคะเพราะว่าไปรวมกันอยู่ในภพลาภะนะคะลาภะก็มีความหมายถึงเรื่องลาภผลนะเรื่องอะไรที่ได้มาโดยง่ายนะคะหรือว่าเรื่องอะไรที่ไม่ได้คาดหวังไว้มันก็เกิดขึ้นนะในแง่มุมที่ดีๆกับชีวิตนะคะสำหรับดาวดวงแรกที่เริ่มขยับย้ายก็คือวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะดาวอังคารของชาวมังกรจะเข้าสู่ภพลาภะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะมาตรฐานดวงดาวบ่งบอกถึงความมั่นคงความเสถียรนะโดยภพเรือนของดาวอังคารก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับพันธุและก็เรื่องลาภะนะคะดังนั้นชาวมังกรก็จะมีลาภผลแบบสม่ำเสมอเกิดขึ้นนะจากแนวโน้มก็คือเรื่องของพันธุนะคะไม่ว่าจะ ได้รับการสนับสนุนเกี่ยวข้องจากครอบครัวเครือญาตินะคะเรื่องการได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องสินทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถยานพาหนะต่างๆนะบางคนที่ทำมาหากินที่บ้านนะหรือใช้ยานพาหนะช่วงนี้จะมีงานเข้ามาสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะได้ลาภเป็นของชิ้นใหญ่นะเช่นกำลังจะซื้อจะขายทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านรถก็มีแนวโน้มช่วงเวลานี้นะคะเป็นจังหวะที่ มีพลังผลักดันมีเรื่องของการเกื้อหนุนทางดวงดาวที่ส่งผลให้ได้มาได้โดยง่ายนะคะติดต่อเรื่องธุรกรรมนะหรือว่าจะซื้อจะขายช่วงนี้มีแนวโน้มสำเร็จได้นะคะเพราะว่าดาวพุธนะก็คือดาวสื่อสารดาวเรื่องวิ่งเต้นยื่นเรื่องประสานงานเป็นตัวกลางเป็นนายหน้าก็ถือว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆนะเพราะว่าดาวพุธนะคะก็ยังอยู่ในภพลาภะด้วยนะดังนั้นชาวมังกรนะคะ มีเหตุไปเกี่ยวข้องนะกับเอกสารบางทีก็เป็นเรื่องโฉนดเป็นเรื่องการถือครองเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์นะคะหรือพูดจาใดๆช่วงนี้นะมีเหตุให้ได้เงินได้ทองบางคนอยู่ในธุรกิจเรื่องสื่อสารนะใช้วาจาใช้คำพูดใช้เรื่องของการสื่อสารในรูปแบบต่างๆถือว่าได้ผลดีนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวพระเกตุที่อยู่ฝั่งตรงข้ามร่วมกับดาวมฤตยูนะคะก็ส่งผลดีว่าชาวมังกรก็จะมี โชคมาจากคนต่างวัยได้นะไม่ว่าจะเป็นการเบาอกเบาใจขึ้นนะกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะหรือช่วงนี้มีเรื่องผลประโยชน์หรือรายรับรายได้มาจากคนที่ต่างวัยนะเกื้อหนุนอยู่นะคะ บางคนมีโชคลาภแปลกๆเรื่องเทคโนโลยีเรื่องความไฮเทคนะหรือว่า เป็นเรื่องการลงทุนบางอย่างที่เป็นส่วนตัวก็ได้นะมีเหตุให้ได้เงินได้ทองแบบเก็บเล็กผสมน้อยก็ได้ดังนั้นถือว่าเป็นจังหวะดีๆที่ชาวมังกรนะคะหากจะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ก็ถือว่า มีลาภมีผลสำหรับในวันที่ 17 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์นะคะก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะก็มีผลดีนะในเรื่องมรณะนะคะ โยงไปยังสินทรัพย์บางคนเป็นเรื่องสินทรัพย์เก่ามรดกสินทรัพย์พินัยกรรมได้นะหรือว่าเป็นเรื่องเดินทางไกลนะคะเป็นเรื่องจากต่างประเทศนะหรือว่าชาวมังกรในธุรกิจสุขภาพนะพวกความป่วยการรักษาความเจ็บความตายช่วงนี้นะคะมีลาภผลนะจากเรื่องเหล่านี้นะคะสำหรับชาวมังกรดาวมรณะยังเป็นเรื่องเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะเมื่อไปอยู่ในลาภะนะคะบางคนมีการจบลงของสัญญาอะไรบางอย่างนะแล้วได้เงินก้อนนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบตัวนะแต่เปลี่ยนแล้วส่งผลดีนะไม่ว่าทางตรงทางอ้อมกับชาวมังกรนะคะสำหรับดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะคะในการอ่านความหมายแยกกันก็ถือว่าดีทั้งคู่นะแต่เมื่อมาอยู่รวมกันนะคะจุดหนึ่งก็คือเป็นดาวคู่ศัตรูนะส่งผลชาวมังกรก็อาจจะมีลาภผลนะเป็นเงินทองที่ได้มาโดยง่ายนะหรือช่วงนี้มักมีเหตุให้ได้เงินอยู่บ่อยๆนะคะ แต่มักเสียเงินไปกับเรื่องมรณะได้นะบางทีก็เป็นเรื่องของข้าวของเสียหายการใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านช่องบ้านเรือนนะหรือบางคนมีเหตุให้ต้องไป ตรวจสภาพรถยนต์เปลี่ยนอะไหล่ต่างๆนะคะส่งผลให้เรื่องของเงินทองก็มีจังหวะจับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะช่วงนี้ก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสุขภาพได้บางคนเป็นเรื่องภาระในครัวเรือนนะคะ ผู้สูงอายุคนในบ้านนะหรือว่าตัวตนของชาวมังกรเองอาจจะมีการใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพได้นะคะ สำหรับทิศทางการงานนะคะมีแนวโน้มว่าในเดือนธันวาคมนะดาวการงานของชาวมังกรนะคะจะเป็นเกษตราธิบดีนะดังนั้นเรื่องของ ความสม่ำเสมอในเรื่องของงานที่ป้อนเข้ามานะคะก็ถือว่าธันวาคมไปก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะเรื่องของการบุกเบิกริเริ่มอะไรใหม่ๆจะเริ่มเห็นผลนะหรือว่าการลงทุนบางอย่างที่ทำไปก่อนหน้านี้นะคะอาจมีจังหวะเก็บเกี่ยวนะเรื่องของการได้โชคลาภจากเรื่องไอเดียความคิดหรืองานการที่เป็นลักษณะสร้างสรรค์ออกแบบจะเริ่มโดดเด่นในช่วง1ธันวาคมไปนะคะกับดาวตัวตนของชาวมังกรนะคะคือดาวเสาร์ก็เริ่มเดินหน้าในช่วงปลายพฤศจิกายนเช่นเดียวกันส่งผลดีในแง่มุมเรื่องความรอบคอบความเอาจริงเอาจังนะหรือเริ่มมีอะไรที่คืบหน้าขึ้นนะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องตัวตนไอเดียความคิดนะคะหรือว่าจับต้นชนปลายในชีวิตได้ดีขึ้นนะมีทิศทางมากขึ้นในเรื่องของอนาคตการวางแผนนะคะเนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยถอยหลังไปเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะดังนั้นก็เริ่มเดินหน้าในช่วงปลายพฤศจิกายนนะคะสำหรับเรื่องเงินทองของชาวมังกรนะคะยังคงหาได้เรื่อยๆนะแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อดาวประจำตัวเริ่มเดินหน้าในภพเรือนการเงินนะคะเรียกว่ามีช่องทางการเงินหลายด้านหลายทางเข้ามานะคะเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของการหาเงินหาทองนะก็จะขยับดีขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้ในจังหวะที่ดาวไปรวมกันอยู่ในภพลาภะหลายดวงก็ส่งผลชาวมังกรก็อาจจะมีเงินมาเติมนะในเรื่องลักษณะลาภผลได้ สำหรับเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงานนะการยื่นเรื่องเอกสารหรือการวิ่งเต้นนะคะ ควรทำให้เรียบร้อยก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะไม่อย่างนั้นแล้วดาวพุธนะคะก็จะย้ายภพเรือนนะคะในหลัง 24 พฤศจิกายนเข้าสู่สภาวะการโคจรผิดปกติในช่วงตลอดเดือนธันวาคม ส่งผลในช่วงเดือนธันวาคมนะคะหากเป็นเรื่องของการทำงานในเชิงติดต่อสื่อสารก็จะ ปะปนไปด้วยเรื่องของความล่าช้ารอคอยนะการนัดหมายทางการค้าธุรกิจนะมีสภาวะเลทเลื่อนนะหรือว่าการทำเอกสารการประสานงานต่างๆต้องเผื่อระยะเวลารอคอยนะเนื่องจากดาวพุธก็จะเดินหน้าถอยหลังยึกยักในแต่ละวันนะคะ ใครที่มีแผนในเรื่องการเดินทางไกลนะในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ต้องเผื่อเวลานะในเรื่องของการเดินทางบางครั้งมีเรื่องของความเลทเลื่อนจากเรื่องเที่ยวรถเที่ยวบินนะหรือเรื่องการจองที่พักต่างๆนะคะก็ต้อง confirm ให้ดีเพราะว่าเมื่อดาวพุธโคจรผิดปกติมักจะมีเหตุการณ์ในเชิงของความผิดปกติทางข้อมูลข่าวสารการผิดพลาดของระบบต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็น ข้อมูลไว้ให้ชาวมังกรนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวมังกรที่มีครอบครัวนะถือว่าดาว พันธุนะคะอยู่ในภพเรือนลาภะนะเป็นเกษตรนะคะ มีเรื่องความลงตัวในเรื่องครอบครัวนะบางคนได้สินทรัพย์บางคนลงตัวในเรื่องการจัดแจงการต่างๆในครอบครัวได้เงินก้อนนะคะจากสินทรัพย์เก่าๆที่ถือครองไว้นะไม่ว่าจะขายออกไปได้นะคะหรือบางคนได้เรื่องของใหม่ๆชิ้นใหญ่เข้าบ้านนะคะ จะก่อเกิดเรื่องของความเบาอกเบาใจเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวารหากมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะถือว่าเข้าสู่จุดคลี่คลายเป็นลักษณะความเสถียรมั่นคงนะกับเรื่องของบุตรหลานบริวารเกิดขึ้นในช่วงตลอดเดือนธันวาคมนะคะสำหรับชาวมังกรที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนนะคะเรื่องของแวดวงสังคมนะเป็นที่มาทางการเงินผลประโยชน์ของชาวมังกรนะคะ จะกลับมาโดดเด่นมีความเสถียรสม่ำเสมอมากขึ้นนะในช่วงธันวาคมไปนะคะรวมไปถึงนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์การคบหาต่างๆมีแนวโน้มว่าจะก่อเกิดความคืบหน้านะมีความเสถียรในระดับหนึ่งนะในช่วงธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการคบหาความรักครั้งใหม่นะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยหรือมีโอกาสได้คลุกคลีกับคนที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะหรือได้รู้จักพบเจอคนที่รู้สึกถูกอกถูกใจได้นะในช่วงธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะดาวประจำตัวเริ่มเดินหน้านะก็ส่งผลดีกับเรื่องกำลังกายกำลังใจนะคะในขณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องพละกำลังวังชาความขยันนะก็ถือว่าจะเริ่มดีขึ้นในช่วงวันที่15พฤศจิกายนเช่นเดียวกันใครเจ็บป่วยอยู่นะคะหรือรู้สึกท้อแท้รู้สึกเบื่อหน่ายไม่ค่อยมีกำลังวังชานะหลังกลางพฤศจิกายนไปแล้วนะคะ ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับดวงดาวนะคะก็จะเป็นลักษณะจรรายเดือนเป็นส่วนใหญ่นะเป็นกลุ่มดวงดาวที่บังเอิญมาเจอกันในภพลาภผลหลายๆดวงนะคะเมื่อดาวแต่ละดวงนะคะอยู่ครบกำหนดเวลาก็จะเดินหน้าไปสู่ภพเรือนอื่นๆต่อไปนะคะดังนั้นก็เป็นจังหวะช่วงเวลาดีๆของชาวมังกรนะในช่วงก่อนสิ้นปี 2566 นะคะที่โดดเด่นในเรื่องของ โชคลาภโชคดีนะหากหยิบจับทำอะไรเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะลงทุนน้อยได้มาก บางคนมีจังหวะทำกำไรจากการค้าขายในแบบรวดเร็วได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ อย่างไรก็ดีดาวมฤตยูส่งผลผันผวนในเรื่องการเงินการลงทุนได้ อะไรที่หวังไว้มากๆ บางทีพลิกผันล่าช้าได้ แต่บางทีได้ลาภมาแบบไม่ตั้งใจกับอะไรที่ไม่ได้คาดหวังก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ ได้มากได้น้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเป็นหลักด้วยนะคะ ฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวมังกรนะคะ ท่านใดสนใจเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตานะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญให้นะในเรื่องของการให้การบริจาคนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นมีสิทธิพิเศษมาฝากชาวมังกรนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา 159 บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ